สวัสดีครับ คุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ อยู่ที่ไหนครับ
และนายประเสริฐน้อยจรัสครับ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ หวังไคครับ
เพชรบุรีเนาะ
ครับเพชรบุรี
พี่เสิร์ชเห็นบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นอะไรครับ
เป็น
ต้อกระจกเหรอ
เป็นต้อกระจกด้วยโรคเกาต์ด้วย
ต้อกระจกมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้โหหลายปีแล้ว
มันมองไม่ค่อยเห็นเลยเหรอ
มันมันฟางอ่ะต้องใส่แว่นประจำอ่ะ
ต้องใส่แว่นตลอดเลยนะตอนนี้นะ
แล้วตอนนี้ไปลอกมาข้างแล้วก็ยังมันก็ยังต้องหยอดน้ำตาเทียมประจำ
ลอกมาแล้ว หยอดน้ำตาเทียมมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้หลายปีอ่ะ ประมาณ เกือบสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีนะ เลยมองไม่เห็นก็ต้องใส่แว่นเนาะ
อ่า ทีนี้ลุงแบบว่าที่มีเครื่องฉีดนั่นลุงจะ ไม่ได้ซื้อแบบว่าบอกกงๆว่าสตังค์ไม่เคยจะมีอ่ะทีนี้ก็เลยเอามือลูบเลย
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะหลังจากก็เป็นเกาด้วยเหรอ
ก้าวด้วย
เกาที่มือเป็นยังไงครับแต่ก่อนมือ
มือกำทำไม่ได้เลย
กำแทบไม่ได้เหรอมันกำได้แค่ไหนแต่ก่อนนั้นมันกำได้แค่ไหน
แล้วเอว โอ้แบบนี้แค่นี้อ่ะ
แค่นี้เองอ่ะ
แค่นี้อ่ะ
โอ้โหแล้วจะไปทำงานได้หรือไง
เดี๋ยวนี้กับสนิทแล้วเนี่ยเนี่ย
อ๋อแต่แต่ก่อนมันกำไม่ได้เพราะอะไรมันเกาเป็นโอ้
โอ้มันเนี่ยมันเป็นมันตึงเป็นที่ข้อนี่หมดอ่ะ
โอ้มันบวมเนาะบวมเกาขึ้นมานี่นะจะมาบวมนี่นะ
แล้วเอว
โอ้
แล้วเอวก็นั่งยองไม่ได้เลย
นั่งยองไม่ได้
ไม่ขัดสมาธิก็ไม่ได้
ก็คือเป็นต้อกระจก
นอกกระจก
เกานั่งยองไม่ได้
เกา ไม่ได้ เดี๋ยวนี้นั่งเดี๋ยวนี้
หลังจากหลังจากกินน้ำไปแล้วเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวนี้นั่งยังได้บ้างแล้วนั่งได้แต่ยังไม่สนิททีเดียวพอเพิ่งกินได้ยังไม่หมดแพ็คอ่ะ
น้ำนี่ใช่ไหมนี่น้ำน้ำตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ยกขึ้นดูที่เป็นไงเนี่ยน้ำพะวันเนี่ยเพื่อนมาแนะนำให้กิน กินไปได้กี่แพ็คแล้วครับ
ยังไม่ถึงแพ็ค แค่สิบขวด
เออปรากฏว่าตอนนี้ไม่ต้องหยอดน้ำตาเทียมแล้วเหรอ
เพิ่งกิน ไม่ต้องหยอดนะ
มองเห็นชัดเจนไหมเนี่ย
เห็นเห็นชัดเจน
ไหนถอดแว่นให้ดูถอดแว่นเนี่ยมองชัดเจนไหมเนี่ยมือผมเนี่ย
เห็นเห็นชัดเจนเลย
ห้านิ้วเลยนะชัดเจนเลยนะ
นะครับ
โอ
เห็นชัดเจนหม้ด
เจ็ดสิบแล้วนะฮะพี่
เจ็ดสิบกว่าแล้วเจ็ด
เป็นสิบกว่านะ
เจ็ดสิบหกแล้ว
ต้อต้อกระจกนี่หายเลยนะไม่ต้องหยอดน้ำตาเทียมแล้วนะฮะ
อ่า
อืมแล้วก็เกาตัวนี้ก็คือกำมือได้แล้ว
กำมือได้แล้วนั่งนั่งได้เยอะแล้ว
นั่งด้วยนะไหนไหนต้องไหนต้องก่อนนั่งได้แค่ไหน
แค่นี้
อ๋อ
ตอนนี้เนี่ย
เอ้าได้แค่แค่นั้นเองเหรอ
แค่นี้แหละเดี๋ยวนี้เนี่ยนั่งกับสนิทแล้ว
โอ
กับสนิทแล้ว
้ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นเยอะ
โอ้เออแต่ก่อนนั่งขนาดนี้แล้วตอน
โอ้ตรงความดีเลย
<laughs> แล้วแล้วตอนถ่ายทำไงเนี่ย
ถ่ายก็ถ้าถ่ายในป่าต้องยืนมานี่เนี่ย ยืนถ่ายมาเนี่ย
โอ้โห
แต่ว่าถ้าถ่ายที่บ้านที่ห้องมันมีชักโครก
อืม
นั่งได้ชักโครกอ่ะ แต่ว่าถ้าในป่านี่ต้อง
สรุปแล้วก็คือพี่เสิร์ชเนี่ยตอนนี้ก็คือตาเนาะต้อกระจกดีเนาะ
ครับ
มองเห็นชัดเจนเลยนะครับตอนนี้
ครับครับชัดเจน
เห็นบอกทั้งดื่มด้วยทั้งเอาทาตัดหยอดตาด้วยเหรอ
ทาเลยเอามือลูบมาก
มือลูบเลยนะ <laughs> ตอนนี้ต้องฉีดแล้วนะเดี๋ยวจะฉีดเอาจะไวดีกว่าเนาะ
ครับ
โอเคหน้าใสขึ้นเนาะนิ้วก็กำได้นั่งได้ยืนได้นะฮะก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
ครับ ครับ
อืมมั่นใจไหม
มั่นใจ
ฝากความมั่นใจหน่อยครับในการดื่มน้ำนี่ถึงท่านผู้ชมทางบ้าน ชวนเพื่อนมาดื่มน้ำหน่อย
เออเอาคนที่เป็นโรคเกาต์โรคต้อกระจกเลยนะ แต่ว่าลุงก็ยังไม่สนิทหรอก ถ้าใครสนใจก็มาดื่มน้ำ
ลองมาดื่มดูเนาะ
ลองมาดื่มดูว่า
เออพอพี่เสิร์ชที่ป่วยจริงเนาะ
ถ้าป่วยจริง
ดื่มจริง
ดื่มจริง
ดีจริงหายจริงเนาะ
ครับดีดีเชียงหายจริง
เป็นวิทยาทานขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ